อนุบาล อนุบาลกับป.1ก็เป็นคทากร <laughs> โตมาไม่ได้เป็นแล้ว พี่ตีกระโหลกน้ำให้แม่ก่อนได้ไหมแม่ไม่รู้ว่าเขาต้องกินทันทีเลยไหม เราไม่รู้ว่าเขาต้องแบบทันทีหรือเปล่า เก่งมาก แล้วก็13ประมาณ13 ธันวาถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เป็นวันกีฬาสีคือวันกีฬาสีนะ จะเหลือเฉพาะคู่แบบชิงชนะเลิศอะไรเงี้ย ที่หนึ่งกับที่สองอ่ะ
มันต้องมีที่หนึ่งที่สองหรือไม่ก็รองชนะเลิศ
มีชนะเลิศกับรองชนะเลิศนั่นแหละความหมายเดียวกันลูก ความหมายเดียวกัน สมัยที่เขาอนุบาลอ่ะสนุก ผู้ปกครองสนุก <laughs> โคตรสนุกเลย <laughs> สนุกดีนะ
ปีที่แล้วอ่ะ
กีฬา
ปีที่แล้วค่ะตอนอยู่ป.4 แล้วโกงมาก
อือฮึ
ชักเย่อสีแสด มีผู้ใหญ่ช่วยแอบช่วยก็เลยถูกปรับแพ้เลย
จริงเหรอเขารู้เหรอเหมือน
ตอนป.4 นะครับ
เขาไปกระตุก
วันแบบวันกีฬาสีจริงๆแล้วแข่งชักเย่อแล้วก็คือเขาปรับแพ้เลยคือปรับแพ้เลยเพราะมีผู้ใหญ่ช่วย
เหมือนเขาไปกระตุกหางหรือเปล่า ประมาณว่าไปกระตุกหางด้านหลังอ่ะ แล้วผู้ใหญ่แอบช่วยอ่ะ พี่สวนป่าสวัสดีค่ะ
หรือถ้าจะไม่ผิดเลยจริงๆก็ ต้องอนุบาลนะครับผู้ใหญ่แข่งกับผู้ใหญ่
ใช่
อนุบาลนะมันมาก
ผู้ปกครองเขาเรียกผู้ปกครอง
ผู้ปกครอง
<laughs> เขาให้ผู้ปกครองมีแบบส่วนร่วมกีฬาขอบคุณเลิฟแปดนะคะ ช่องปิดกั้นอะไรไม่รู้อ่ะพี่ประนอม วันนี้ลงไป3คลิปนะไม่ขึ้นเลยอ่ะ3-4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงแล้วก็เป็นศูนย์ไม่ขึ้นเลย ไม่รู้โดนทำโทษเรื่องอะไรเมื่อวานก็ยังดีๆอยู่เลย เมื่อเช้าก็ไลฟ์ชั่วโมงหนึ่งแล้วเอาอีกก่อนสักหน่อยก่อนนะ ไม่ไปไหนมาไหนสักที <laughs> 2 วัน 3 ชั่วโมงก็แช่อยู่อย่างเงี้ยค่ะไม่ไปไหนมาไหนสักที ขอบคุณค่ะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่าปีนี้ แป๊บแป๊บก็จะหมดปีแล้วอ่ะเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบชุ่มๆนะ ไม่เหมือนมันไม่แห้งเลยอ่ะ ทำไมเป็นชุ่มๆวันนี้ก็แดดแรงอยู่นะ โอ้ ไม่กล้าพับแล้วเพราะมันชุ่มอยู่ แต่แดดแรงมากอะ แต่ต้องไปผึ่งอีกรอบ แต่พอคุยเรื่องกีฬาพี่ทีเขาก็คุยด้วยเลยนะ อันนี้ก็ชุ่ม ถ้าแบบว่า เข้ารอบก็คงจะดี วันแข่งก็จะได้สนุกหนึ่ง เสร็จเนาะ ทำบ้านเสร็จแล้วนะอ๋อ
ยังไม่เสร็จ โอ๊ยหนูไม่เห็นมันอะ ในกล้องไม่เห็นเท้าหนูเฉย เห็นแค่เท้า
พี่ที
มันมีหันกล้องขึ้นอีกหน่อยได้ไหม หนูเสียว